เอาใหม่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 
หนึ่งสองสาม
หมายถึงอะไร
Happy birthday to you
Happy birthday to you เขาหน้าโทรมเขาไม่ค่อยอยากถ่ายเลยอะ เขาเพิ่งอาบน้ำ
ให้มันเบอร์ไว้อย่าให้ชัดอย่าให้ชัดอย่าให้ชัด
เขาเพิ่งอาบน้ำ
ทำอะไรอยู่ถ่ายคลิปเหรอ
ลุย
สระผม นี่เป็นสายพิเศษของเรา ไม่ขึ้นว่าเป็นใครเพราะเราโทรไปนะคะ
ไม่เป็นไร
เราโทรไป
ไม่ใช่บ่อยๆนะที่เราจะโทรไป
ไม่ใช่บ่อยๆที่เราจะโทรไปหาใคร
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่โทรทางไกลมาถึงประเทศไทย มันจะได้ยินเสียงเราไหมอันเนี้ย
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
พูดไป แกดำขึ้นนะ
ได้ยินปะ
<laughs> มีความในใจอะไรจะบอกทุกคน
แล้ว เราจะได้ลงแบบ YouTube
เออ
อยากลง YouTube
ได้
ได้ออกรายการเราแล้ว
ได้ได้
น่ารักค่ะ
ดีใจไหมได้ออกรายการเราแล้ว
อยากเป็นส่วนหนึ่งของรายการ
เออ
และเรามีของขวัญ
ตั้งแต่บนเครื่องบิน สงสารฝรั่งคนนั้นมาก
ทำไมสงสารทำไม สงสารอะไรเขา
ค่ะ
สงสารพวกเราสิ
เขาหลับหัวเขาไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สงสารพวกเราสิทำไมต้องสงสารเขา
หรอ
เออพวกเราน่าสงสารนะเว้ยแก
หลับอยู่เขาไม่รู้ตัวเลย
เอางี้เอางี้พี่ทินทินพวกเขามีของขวัญวันเกิด ให้พี่ทินทินเดี๋ยวพวกเขาจะ
ค่ะ
ทำนายดวงให้พี่ทินทินโดยพี่ทินทิน
เป็นพิเศษ
เออเออต้องบอกวันเดือนปีเกิดมา
อืม
วันที่เอ้ยวันแบบจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อืมอืม
แล้วก็ปีแบบปี
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระดาษมาจดนะ
เถาะปีอะไรอย่างเงี้ย เออเออเอออ่ะบอกได้เลย
โอเคโอเคค่ะ
บอกตอนนี้เลย
เกิดวันที่ 15 กันยายนค่ะพ.ศ. 2532
วันอะไร
ศุกร์
15
ปี วันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์ปีงูเล็ก
ปีงูเล็ก
งูเล็ก
ปีงูเล็ก
แล้วไงต่อ
งูเล็กคือปีอะไรมาอะไร
มะเร็ง
อาเจ๋ง อาเจ๋ง
ออกมาแสง
เออแล้วก็มีอะไรอีกนะ
อืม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 เอะเอะแค่นี้ก็พอแล้วเยอะ
พอแล้วเนาะแค่นี้
ดูดวงเหรอ
อ่ะ เออเดี๋ยวเขาจะดูดวงให้ถ้า
ๆติดตามต้องติดตามในคลิปหน้า
เออ ติดตามในคลิปนะคะก็มีคลิปวันเกิดของพี่ทินทินจะดูดวงให้
สำหรับคนอื่นถ้าอยากให้เราดูดวงให้
กฎกติกานะคะ ทำหน้าชัดก่อนยังไงวะ
1900 1900ไม่ใช่
กฎกติกานะคะสำหรับ ผู้ที่อยากให้เราดูดวงให้นะคะทันทีที่เราลงคลิปนี้ไปปุ๊บแล้วใครที่โทรมาหาเรานะคะเป็นสายแรก เราจะทำการดูดวงให้คนคนนั้น
ค่ะ
อันนี้
นะคะ
เป็นกรณีพิเศษเพราะ
อ้าว
เรารับสายตลอด24ชั่วโมง
เป็น ค่ะ
เออจริง
มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆที่ประเทศไทย
อ้าวแล้วเราต้องโทรไปหานะ
มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆที่ประเทศไทยไหมคะ
ไม่ฝากทำไมมันอยู่ที่ไทย
ก็ หมด เราก็อยู่ในประเทศเดียวกันแล้วเราจะฝากบอกเพื่อนๆที่ประเทศไทยทำไม
ต้องฝาก
ต้องฝากต้องฝาก เป็นกฎ
อ่ะโอเคโอเคขอบคุณทุกคนที่ส่งคำอวยพรมาทาง Facebook และ Twitter รวมถึง อวยพรผ่านทางหน้าตาเจอกันตัวจริงๆขอบคุณมากค่ะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่เลือกกับพี่จิ๊บโทรทางไกลมาอวยพรค่ะ
อีกยังไม่จบยาวๆกว่านี้ยาวกว่านี้
พอแล้วอ่ะ
สุดท้ายนี้เขาอยากให้พี่ทินทินร้องเพลงให้พวกเขาฟัง
เพลงที่พวกเขาสอนก็ได้เร็วๆชีวิตเร็วชีวิตเร็ว
เอาเพลงคันหูไหม
อ่ะได้ได้ <laughs> ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
เออโอเค
มันจะไม่เห็นนะสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเห็นเขาเห็น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คันหู ไม่รู้เป็นอะไร ขอยังอายเขาอะ
เอาให้จบเอาสำลีแล้ว
อีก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 
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
มีเสียงคนคางด้วย
ฉันอยู่ข้างใน ฉันหูทีไร คนลุกทุกที
ค้างด้วยค้างด้วย
ขอยัง
คางด้วย
ค้างด้วย
ลองไม่เป็นแล้วลองได้แค่
ไม่เอาอ่ะพี่ทินทิน
อ่ะ อ่ะ
ขอบคุณสำหรับความบันเทิงทางไกลเว้ยขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก
ขอบคุณที่ทำให้เรายิ้มได้
ๆขอบคุณมากๆจริงๆพี่ทินทิน
สำหรับวันนี้เราไม่ได้ลาไปด้วยหน้าพวกเราเราจะลาไปด้วยหน้าพี่ทินทิน
ที่ให้ไปจินตนาการนะว่าพี่ทินทินจะหน้าตาเป็นยังไง
เออเออ
บายบาย